อีกหนึ่งรุ่นที่เข้าตาจอยเกม Hall Effect ครบเครื่องฟีเจอร์เยอะแบตอึดรองรับไร้สายหลายแพลตฟอร์มมาพร้อมกับแท่นชาร์จ จบได้ในงบแค่พันกลางๆสำหรับ GameSir Super Nova ตัวนี้จะเหมาะกับใครบ้าง มีข้อดีข้อเสียยังไงจากที่ Fresh ได้ไปลองใช้งานมา กดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เฟซมาอยู่กับจอย controller สุดคุ้มกันอีกแล้วจากแบรนด์ GameSir รอบนี้มาในรุ่น Super Nova นั่นเองสำหรับของด้านในที่ให้มาก็จะมีตัวจอยเกม มีแท่นชาร์จมาให้ อันนี้คุ้มค่ามากบางแบรนด์ต้องไปซื้อเพิ่มนะ มีตัว dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มาให้ สายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี A to C ใบคู่มือและสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติม หนึ่งในไฮไลท์ของจอยรุ่นนี้ก็คงหนีไม่พ้นการดีไซน์ที่ออกแบบมาไม่เหมือนใคร เน้นโทนสีแบบไล่เฉด gradient พร้อมกับมีไฟ อาร์ จี บี ที่ด้านข้างซ้ายขวาที่เห็นมาตอนนี้จะมีอยู่ สอง สีให้เลือกก็คือสีน้ำเงิน Night Floor Blue จะออกเป็นโทนสีน้ำเงินไล่สีดำ ดูเท่ๆดุๆหน่อย ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นแนวหวานไปเลยค่ะกับสีชมพู ซึ่งในคลิปเรามีทั้ง สอง แบบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครชอบแนวไหนไปเลือกกันได้ สีชมพูอาจจะเหมาะกับสาวๆน่ารักน่ารักหน่อย ก็ต้องดูโต๊ะคอมของเพื่อนๆว่าแบบชอบจัดสไตล์ไหนกัน ส่วนของ Layout ตัวจอยจะสามารถใช้งานได้ทั้ง Xbox และ Nintendo Switch เพราะเราสามารถจะถอดตัว Face Plate ด้านหน้าออกมาได้ บริเวณข้างใต้เขาจะเป็นแม่เหล็กเนาะก็เอาเล็บเนี่ยแงะขึ้นมาได้เลย ตรงปุ่ม A B X Y ก็แค่เอามาสลับกันก็จะกลายเป็นรองรับ Layout ของ Nintendo Switch แล้ว นอกจากนี้เรายังสามารถจะเปลี่ยนตัว thumbstick ให้เป็นแบบสูงหรือต่ำกว่านี้ได้อีกด้วยนะ แต่พวกอะไหล่เสริมอะไรต่างๆเขาไม่ได้แถมมาให้เราต้องไปซื้อเพิ่มเอง แล้วหากใครต้องการจะ ดี ไอ วาย ตัว Face Plate ข้างหน้า สามารถจะเอาอันเดิมไปพ่นสีแต่งเพิ่มก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนของขนาดอันนี้เฟซจะเปรียบเทียบกับตัว Xbox Controller ลองดูแล้ว Super Nova จะมีขนาดเล็กกว่านิดหน่อย ตรงกริบจับจะมีขนาดที่สั้นมากกว่า หากใครที่เคยลองใช้จอย Xbox มาก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่มากเกินไป ถ้าเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ก็น่าจะจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น ส่วนของน้ำหนักตอนจับถือตัวจอย Super Nova จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม กรัม มีความใกล้เคียงกับจอย Xbox ตอนใส่ฐานเลย เรื่องของการดีไซน์ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะสิ่งที่ว้าวคือเขามีแถมแท่นชาร์จมาให้ในกล่องแล้ว ตั้งแต่เฟซรีวิวจอยมานะนี่เป็นรุ่นแรกของช่องเราเลยที่มีแท่นชาร์จแถมมาให้ในกล่องไม่ต้องไปซื้อแยก แล้วก็สวยด้วยมีไฟ อาร์ จี บี ที่เข้าคู่กับไฟที่ตัวจอย เวลาชาร์จไฟเอฟเฟกต์เขาจะ sync กันแบบนี้ สามารถจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ไว้แต่งตัวคอมได้ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหลังจะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้สามารถจะเสียบ dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ไว้เพื่อใช้งานไร้สายได้อีกด้วย มาดูในด้านการใช้งานตัวปุ่ม Analog Stick และ Trigger จะเป็นแบบ Hall Effect มีความแม่นยำสูงไม่ drift ง่าย ทดสอบ Stick Circularity แล้วมีค่า Error เพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตัวเลขนี้ยิ่งใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลว่ามีความแม่นยำสูง ปุ่ม แอล ที อาร์ ที มี Trigger Lock ปรับตื้นลึกได้ อย่างเกมยิงอยากจะให้กดปุ๊บแล้วยิงออกทันทีเลยก็เลือกปรับแบบตื้นๆ ส่วนเกม Racing ที่ต้องไล่ระดับคันเร่งก็เลือกเป็นแบบลึกตามปกติ แต่จากที่ลองใช้งานมาเนี่ยเฟซเจอข้อสังเกตอย่างหนึ่งตอนเราปรับโหมด trigger ไปมาอาจจะมี delay อยู่บ้างบางครั้ง แนะนำเพิ่มว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนโหมด แอล ที อาร์ ที แล้วกดรัวๆสัก ส สองถึงสาม ทีเพื่อให้ calibrate และรอสักพักหนึ่งก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ ส่วนของปุ่มคลิกต่างๆ ทั้ง D-pad และ เอ บี เอ็กซ์ วาย เป็นปุ่ม membrane กดแล้วมีความนุ่มและก็เสียงเงียบ เอาจริงเรื่องเสียงเนี่ยเงียบแทบทุกปุ่มเลยนะ ยกเว้นปุ่ม macro ด้านหลัง สอง ปุ่ม อันนั้นอาจจะมีเสียงคลิกๆนิดนึง ใครที่ชอบจอยเสียงเงียบๆ เล่นเกมยามดึกแล้วแฟนไม่ปาหมอนใส่ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากค่ะ โหมดการเชื่อมต่อที่ติดมาให้กับจอยจะเป็นแบบ tri mode รองรับทั้งเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth Polling Rate รองรับสูงสุด หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ใช้งานได้แบบ multi-platform ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Nintendo Switch มือถือ iOS Android แต่ iOS จะรองรับเฉพาะเกมที่รองรับจอยแบบ Native เท่านั้น ส่วน Android สามารถตั้งค่าปุ่มเพิ่มเติมให้กับเกมที่ไม่ได้รองรับจอยได้ อย่างเช่น Genshin Impact ตรงนี้สามารถไปโหลดใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน GameSir Connect ได้เลย เขาจะมีโหมดที่ชื่อว่า G-Touch Mode อยู่ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราสลับสวิตช์โหมดด้านหลัง แล้วก็ทำการเสียบสายต่อ dongle หรือว่าต่อบลูทูธที่อุปกรณ์ที่ต้องการจะใช้งานได้เลย ถ้าจะเชื่อมต่อบลูทูธแต่ว่ามันไม่ยอม pairing ให้เรา หรืออยากจะเปลี่ยนการเชื่อมต่อไปเครื่องอื่นๆ ให้เรากดปุ่ม Capture บวกปุ่ม Home ค้างไว้ แค่นี้ก็จะเข้าสู่โหมด pairing แล้ว เรื่องของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาถึง หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าสามารถใช้งานแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ได้สบายๆ ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆอีกด้วย ข้อมูลการใช้งานอื่นๆ ตัวนี้จะไม่ได้มีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิลสำหรับเสียบหูฟังมาให้ ไม่มี เอ็น เอฟ ซี เอาไปไว้ใช้งานกับ Nintendo Switch สแกน Amiibo แล้วก็ไม่มีตัวช่องสำหรับติดกิบจับมือถือมาให้ หากเน้นเอาไปใช้งานกับมือถือก็ต้องหาที่วางเอาเองเพิ่มเติม หลังจากที่เราดูภาพลักษณ์การเชื่อมต่อใช้งานแล้ว มาดูการใช้งานแบบจริงๆจังๆบ้างดีกว่าในฝั่งของฟีเจอร์แล้วก็การตั้งค่า รุ่นนี้มีมอเตอร์สั่นมาให้ สอง ตัว ปรับสั่นหนักเบาได้ มี gyroscope มาให้ หก แกน ทดสอบแล้วใช้งานได้ดีทั้ง พี ซี และ Nintendo Switch มีฟังก์ชันปุ่มเทอร์โบกดสแปมปุ่มรัวๆอัตโนมัติ แล้วก็ยังสามารถจะตั้งค่าได้อีกหลายๆฟีเจอร์ผ่านปุ่มลัด ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ครบมากๆนะคะ เพราะคิดว่าหลักๆคนที่เล่นเกมเนี่ยก็น่าจะใช้อย่าง gyro มอเตอร์สั่นเพิ่ม feeling การใช้งาน ก็หากใครอยากลองเล่นมากกว่านี้แนะนำว่าดาวน์โหลดโปรแกรม GameSir Connect มาใช้งานได้เลย จะตั้งค่าได้ละเอียดมากๆ รวมไปถึงว่าใครใช้งานผ่านมือถือมีแอปให้เชื่อมต่อเหมือนกัน แต่ว่าจะรองรับแค่ Android เท่านั้น ยังไงเดี๋ยวเฟซลองพาไปดูไวๆนะคะ ว่าโปรแกรม GameSir Connect เนี่ยมันเจ๋งตรงไหนบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไง เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วก็จะเป็นการรวมการตั้งค่าเบื้องต้นเอาไว้ที่หน้าเดียวเลย ทั้งเลือกเอฟเฟกต์ไฟ อาร์ จี บี ตั้งค่าสีความสว่าง ถ้ากดคลิกเข้าไปในแต่ละหัวข้อก็จะมี option ให้ตั้งค่าได้ละเอียดขึ้น ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีการตั้งค่าปุ่ม เซตเป็นเมาส์เป็นคีย์บอร์ด เซตเทอร์โบได้ ตั้งค่า Dead Zone ค่า Sensitive ของ Analog และ Trigger ตั้งค่า Gyroscope Dead Zone ค่า Sensitive เลือกปุ่มลัดที่เอาไว้เปิดการใช้งาน gyro ได้ รวมไปถึงมีแถบให้ตั้งค่าแรงสั่นมอเตอร์อีกด้วย ฟีเจอร์หลักๆของโปรแกรมจะมีมาให้ประมาณนี้ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับการรีวิวจอย GameSir Super Nova เดี๋ยว section นี้เฟซมาสรุปให้สั้นๆว่าจอยเหมาะกับใคร หลักๆก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการจอย Hall Effect ที่ไม่มีปัญหาจอย drift ใช้งานกับ พี ซี Nintendo Switch มือถือโดยเฉพาะมือถือ Android เนี่ยใช้งานตั้งค่าปุ่มเพิ่มเติมได้ มีปุ่มกดที่เงียบไม่รบกวนคนอื่น สามารถจะเปลี่ยนปุ่ม A B X Y สลับไปมาระหว่าง Xbox และ Nintendo Switch ตรงนี้ถือว่าเป็น main หลักสำหรับจอยตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้งาน สอง อย่างนี้เป็นหลักเนี่ยก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันได้ รวมไปถึงการดีไซน์ตัว Face Plate สามารถปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์อื่นๆได้ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาเยอะ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์บางรุ่นที่มีราคาสูงกว่านี้ยังให้แบตมาไม่เยอะเท่านี้เลย แต่ข้อควรรู้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิล ไม่มี เอ็น เอฟ ซี ไม่มีช่องติดกิบมือถือมาให้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานส่วนตัวก็มองว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว และหากเพื่อนๆเน้นใช้งานมือถือจ๋าๆเลย อยากได้แบบเอาจอยไปต่อใช้มือถือ เฟซแนะนำว่าขยับไปเป็นตัว GameSir จี แปด อันนั้นจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ และสุดท้ายเรื่องของราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปีจากทางโซสโตน ส่วนตัวคิดว่าราคาจอยไม่ได้แรงมากเกินไปนะ กับ rate ราคาประมาณนี้ได้ตัวแท่นชาร์จด้วยไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ยังไงเฟซแปะพิกัดไว้ที่ Product Tag มุมซ้ายล่างแล้วเรียบร้อย หรือว่ากดดูที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปก็ได้เหมือนกัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเฟซกันด้วย หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมกับจอยตัวนี้ หรืออยากให้เราแนะนำจอยตัวไหนกันอีกคอมเมนต์มาได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ